เป็นภูมิแพ้แล้วก็เป็นหอบด้วย จริงๆแล้วเป็นโรคที่ผมเป็นมาตั้งแต่เด็กๆเลย มันทำให้ ชีวิตในช่วงเด็กมันค่อนข้างจะมีอุปสรรคเยอะ ไม่ว่าจะเป็นการ ไปโรงเรียนหรือว่าเล่นกีฬาอะไรต่างๆ เราก็ต้องเตรียมตัวกับสิ่งที่เราอาจจะเจอในแต่ละวัน ก็มักจะมีอาการ ฟึดฟัดมีน้ำมูกมีไอมีหายใจไม่เต็มปอด หรือว่าแม้กระทั่งเล่นกีฬาก็อาจจะเล่นได้ไม่เต็มที่เหมือนคนอื่นเขา อาการมันสามารถมาได้จากหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ขนสัตว์ ฝุ่นควันรถหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะมันเดาไม่ถูกเลยว่าจะมาเมื่อไหร่ อาการที่มันจะ น้ำมูกไหลหรือว่ามีการจาม มีการไออะไรอย่างเงี้ยมันต้องใช้ชีวิตด้วยความกังวลค่อนข้างจะเกือบตลอดเวลาเลย ผมเป็นภูมิแพ้ถึงขั้นต้องกินยาเกือบทุกวัน ช่วงที่ ตื่นมาแล้วตาบวม คันจมูกก็เลยต้องกินยา ตอนมีอาการ แต่ว่าช่วงที่ไม่มีอาการบางทีก็กินเหมือนกัน เพราะว่าเหมือนเรากินป้องกัน กินบ้างพ่นบ้างอะไรก็แล้วแต่สำหรับช่วงนี้ก็ทานยาน้อยลงครับ มีนานๆที ผมดูแลสุขภาพมากเป็นพิเศษช่วงนี้ออกกำลังกายเยอะ อาหารการกินก็ คัดแต่สิ่งที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเราให้มากที่สุด แล้วก็ทาน BETA X ครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่จะดูแลปอด ทานแล้วรู้สึกว่า ปอดเราดีขึ้น มันมีอาการน้อยลง สมมติว่าวันนี้ตื่นมาอากาศเย็นๆ ชื้นๆหน่อย อาจจะนอนน้อยไปนิดนึง ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่ก็จะอาจจะมีอาการฟึดฟัดฟึดฟัดคัดจมูกบ้าง หรือว่าอาจจะมีจาม หรือบางทีก็อาจจะหอบไปเลย แต่ผมทานแล้วรู้สึกว่ามันโอเคมาก มันทำให้เรามั่นใจในแต่ละวันมากขึ้น ไม่ต้องพึ่งยาไม่ต้องคิดว่าตื่นมาสิ่งแรกที่เราจะทำคือกินยา มันเหมือนความคิดตรงนั้นมันหายไป จริงๆเราเห็นแบรนด์นี้มาสักพักหนึ่งแล้วแหละ แล้วก็ สนใจเพราะว่ามันตรงกับ เราสิ่งที่เราต้องการ เห็นรีวิวของคนอื่นๆแล้วก็ยิ่งน่าสนใจจนได้ มาลองเอง แล้วรู้สึกว่าได้ผลก็เลยอยากจะแชร์ประสบการณ์ อยากจะให้คนอื่นๆ มาลองกินใครที่มีอาการที่คล้ายๆแบบเรา รู้สึกว่ามันชีวิตมันไม่ค่อยมีความสุขในเมื่อเรา เป็นภูมิแพ้เราเป็นหอบอย่างเงี้ย ก็อยากให้ลองครับ เจอสิ่งดีๆแล้วก็อยากจะแชร์พวกนี้กันไป ผมอยากจะแนะนำว่าใครที่มีอาการเหมือนที่ผมเคยเป็นนะ ก็คือเรื่องของอาการหอบ อาการคัดจมูกเหนื่อยง่าย หายใจไม่เต็มปอดอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ลองครับ BETA X เพราะว่า มันทำให้เราใช้ชีวิตแบบว่ามีความสุขมากขึ้น เราไม่ต้องกังวลว่าตื่นมาออกจากบ้านเราจะต้องเตรียมทิชชู่ไปกี่กล่อง หรือว่าเราจะต้อง เตรียมยาไปเพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการหายใจไม่เต็มปอดของเรา ลองดูครับ สำหรับใครที่รู้สึกว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องปอด บางคนด้วยสายงานก็อาจจะจำเป็นจะต้องเจอกับควันเจอกับสารเคมีอะไรต่างๆ หรือว่าบางคนด้วยไลฟ์สไตล์ก็คืออาจจะ ใช้หนักไปนิดนึง ผมว่ามันควรจะเริ่มหาตัวช่วยที่มันจะช่วยเราป้องกัน เพราะว่ายังไงการป้องกันอ่ะมันดีกว่าการรักษาอยู่แล้วนะครับ ก็รู้สึกดีครับได้มาร่วมโปรเจกต์ BETA X นะครับ ผมรู้ว่าคนทางบ้านก็อาจจะดูรีวิวแล้วก็เห็นอยู่เรื่อยๆ อาจจะไม่ค่อยเชื่อสักเท่าไหร่ครับของนี้ต้องลองเองครับดูว่าจะเห็นผลขนาดไหน ก็อย่างนี้แหละฮะก็อยากจะชวนทุกคนมาดูแลสุขภาพกันครับ แล้วก็ลอง BETA X ครับ ตัวดูแลปอดที่ผมเลือก